คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ UFA 25 HR พิเศษ e-book จัดไปวัยรุ่น งบ 24K ไม้แรก 4,500 ครับ5คูณ10อย่างเดียวพอ มันน่าจะทำ1คูณ20มานะผมใส่แน่นอน จัดไป J เฮ้ยอนุบิส เอ้าไม่ได้ เอ้า10ไม่ได้ว่ะ10แถว2ไม่ลง ดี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  เฮ้ยยูฟ่ามันปรับใหม่แล้วเหรอ ปกติมันจะมีหมุนแบบ delay ถ้ามันไม่เข้านะ ตอนนี้แม่ง smooth มากอะ จริงๆถ้าใครเล่นยูฟ่าบ่อยจะรู้นะครับ คือถ้ามันสั่นมันหมุนช้าๆแปลว่ามันไม่เข้าแต่ตอนนี้คือเข้าไม่เข้าแม่งหมุนเหมือนกันหมดละ ก็ดีนะมันจะได้ไม่ spoil อันนี้ก็คือไม่เข้าเลย K2 สองรอบสุดท้าย แต่ขอเถอะ เอ้ย เอ้ยได้อยู่แจมดิ แต่ขอมาแน่นๆหน่อยA มาต่อครับ จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น Q2 ไม่ต่อ กลับมาเท่าทุนแล้วรอบสุดท้าย จบเฉย โมบะโมบะ ขอบวกสัก 4K ก็พอครับ ไป แต่ขอไม่ได้ ฮึบ กวนตีนละ เฮ้ยแถมมา ต้องแตกแล้วครับกางเขน Y K สวยเสกต่อดอกนี้รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ เสกให้หน่อย ไอ้ว่าเอ้ย Y ตรงนี้มึงไม่ได้ใช้ มึงไม่เสกตรงนี้วะ เสียดาย3รอบครับ เฮ้ย Y มา 1,400 บวกแล้วนะบวกแล้วนะอีก2รอบขอ 2,000 เลิกเลย ถึง 9,000 ได้เลิก เอ้ย Y มาไม่ได้ โอ้โหมันไม่ให้ว่ะ ไม่ให้ก็ไปต่อดีครับ ใส่ด้วยขึ้นด้วยมา5เล่ม จัดไป วายโอ้โหใช้น้อยว่ะ ตา ไม่มา แจม J2 สวย เป็น เฮ้ย K1 หัวจะปวดดอกนี้ K1 มาได้เลิกเลยอะ เอ๊ะ ทำไมชอบทำแบบนี้วะ รอบสุดท้าย ว้าวจนจบ เสียดายว่ะช็อตหน้าแตกหลายดอกมากอะ ดีๆครับพี่เสกดีๆครับ กางเขนเท่านั้น เอาละเอาละ โอ้โหยับเลยตานี้ โดนไป 6,300 รอดไหมเนี่ย รอดไหมพี่เสก จำสักตาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เค นั่นแหละมา ชอบจริงๆตัวเคกับผมเนี่ยเอ้ยตะขอสอง นั่นแหละมีวายได้เลข10คิวหนึ่งมาหน่อยเขียวเขียว เขียวเขียว คิว เอ้ย เป็นคิวดอกนี้รู้เรื่อง วายแจมแจมแจมเจมอะไรล่ะ A1 ครับ ไม่ทันแล้ว รอบสุดท้าย โบ๊ะ บวกตาเว้นตา เธอยังขาดทุนอยู่นะ ไป เจ เจริญ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ตัวโอ้โห เฮ้ยแถมมาครับ ยังไปต่อได้ยังไปต่อได้ เอาหน่อยเอาหน่อยแถมขนาดนี้แล้วเค เค สวย ได้ใช้หรือเปล่า ขอให้ได้ใช้นะ เออยังดี กางเขนไม่ลง มา 5 รอบครับบึ้มบั้มไป ไม่ได้ พิเศษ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  อึ๊บโอ้โหว้าวจนหมด5 รอบ ใจคอมึงนี่เนาะ6 เล่มด้วย เต็มสตรีม7 คูณ 10วัดใจกันไป หมายนี่แหละ ใช่ไหม เฮ้ย วายแจม ตะขอ ไม่ลงเฉย โอ้ยกางเขนเต็มไปหมดข้างหลัง คิวไม่คิวก็เค เออ โอ้ยคิว3ไม่ได้2 รอบครับ ขาดทุน100หมุนดิ เอ้ยไม่หน่วงแล้วนะยูฟ่าไม่มีหน่วงแล้วอะ ถือว่าดีนะปรับแบบนี้ J1 ไปครับ เอากดผิด แล้วก็ซื้อได้แค่สูงสุดแค่ 7,500 แต่ก่อนยูฟ่าได้ 15,000 นะ6 คูณ 10 กางเขนมา ตะขอ สวย เฮ้ย A 3แบบนั้นแหละ 17,000 มาวายลงอย่างโหด หายทั้งจอครับ มีวายตะขอหนึ่งดิ เลิกดิครับรออะไร หายทั้งจอ Q2 เขียวๆ ไม่ได้วะ วายลงได้ไหมอยากได้นกแก้ว จัดไปจัดไป รอบสุดท้าย เสียดายว่ะ โอเคครับแยกย้าย บวกแล้วก็ต้องหนีได้แล้วหนีวิถี bigbang เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ